กลับเข้ามาครับเอาละครับ จี บี ซี ไทยกับเขมรก็จบไป
ครับ
ซึ่งคุณเทพไทยก็สรุปแล้วว่าเชื่ออะไรเขมรไม่ได้ ให้จับสัญญาณคืนนี้เป็นคืนแรก
ก็รอดูกันไปก็แล้วกันนะว่ามันจะมาไม้ไหนอีก
อ่า
ลูกไม้มันก็มีเยอะ
ฮะ
เออและฮุนเซนมันก็ไม่มีรักษาไม่มีสัจจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นอ่ะเออมันคิดอยากจะทำอะไรมันก็ทำ
เออ
เออแล้วเราจะไปเอาอะไรกับมันอ่ะ
เออ
เออ
คือคือคือเป็นคนที่เชื่ออะไรไม่ได้เลยอ่ะพูดง่ายๆ
เออ
ไม่ควรจะเชื่อ
แล้วก็ดูดิคุณระดับมันเนี่ยมันปั่นข่าวว่าไทยจะถล่ม กัมพูชาหลังจากหยุดยิงแล้วทำให้คนต้องอพยพหนีกัน
อืม
อุตลุดหมด
ฮะ
เออแล้วคนตายตั้งกี่ศพมันก็บอกว่าตายแค่ห้าศพ เออเอาแล้วไอ้ประเภท คนตายเฉลยศึกของเรามายี่สิบคนมันบอกเราไปจี้เขามาไปหลอกเขามา คือมัน มันพูดดำเป็นขาวพูดขาวเป็นดำพูดตลปัดหมดแล้วโดยไม่อายอะไรเลยอ่ะ
เอาตรงนี้นิดเดียวคุณเทพไทยขอขอขอแบบเนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยนะฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยจริงๆแล้วต้องตกเป็นอาชญากรสงคราม ที่ทำ ชีวิตคนไทยผู้บริสุทธิ์ด้วยนะอ้าวไม่ทหารเนี่ยเขาเขาสู้รบอยู่แล้วล่ะเพราะเขาปกป้อง
ใช่
คนไทยประชาชนตายไปสิบห้าคน
ประชาชน ครับ
นี่คืออาชญากรเลยนะ
อาชญากรสงครามใช่ฟ้องได้ก็ไปฟ้อง ไอ ซี ซี ก็ไปฟ้องก็ให้รัฐบาลอำนวยความสะดวกให้ไง
คือคนก็ไม่เชื่ออีกว่ารัฐบาลจะเอาจริงไง
เออก็แต่ว่าเห็นคุณภูมิธรรมแกก็พูดไงว่าจะฟ้องจะฟ้องแล้วนักข่าวถามว่าฟ้องศาลไหนศาลโลกหรือศาล ไอ ซี ซี ศาลไหนกันแน่เออแต่ว่าคุณคุณธรรมก็จะฟ้อง
อ่า
ผมว่าถ้าแกไม่ตอบนี้แสดงคงอาจจะไปฟ้องศาลพระภูมินะมั้ง
ก็ใช่ไงไม่แต่เอาจริงๆคือนี่คืออาชญากรนี่คือโจรฆ่าคนไทยนะครับถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ ผมคุยกับอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะนักกฎหมายนะแกก็บอกว่า
อืม
ก็ให้ชาวบ้าน ฟ้องกันเองคือหมายความว่ารัฐบาลอำนวยความสะดวกนะชาวบ้านก็ไม่มีศักยภาพในการฟ้องเพราะเขาไม่รู้กฎหมายแต่ว่าให้สำนักงานอัยการสูงสุดหรืออะไรได้ไปฟ้องกับอัยการ ไอ ซี ซี ฟ้องในฐานะตัวบุคคล
อ้าวแล้วเราจะมีรัฐบาลไว้ทำไมครับถ้าอย่างนั้นน่ะ
ก็ให้รัฐบาลอำนวยความสะดวกให้
อ๋อ
รัฐบาลเออให้อำนวยความสะดวก
ทำแค่อำนวยความสะดวกอ๋อเหรอ
เออรัฐบาลนี้คุณจะไปหวังอะไรกับรัฐบาลนี้เราเออทำทำไปเถอะ
บุญแล้วบุญแล้วอะไรอย่างนี้เหรอ อ่ะ
อ่า
ถ้าอย่างนั้นเข้ามาที่สภาชุดนี้บ้าง
ครับ
คุณเทพไทยเรามีการเลือกตั้งมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
จนถึงวันนี้สองปีกว่าแล้ว
ครับ
กลับกลายเป็นว่าก่อนหน้านี้ พรรคฝ่ายค้านประกอบไปด้วยประชาชนและพลังประชารัฐ
อืม
เราจะไม่เคยเห็นเลยว่าเขาทำอะไร แต่พอภูมิใจไทยข้ามฟากไปเป็นฝ่ายค้านนั่นนะนี่มวยคู่เอกมาเลยนะภูมิใจไทยเป็นฝ่ายค้านหลักซัดกับเพื่อไทยถึงเลือดถึงเนื้อถึงกระดูกถึงหนังเลยคุณเทพไทยเห็นหรือยัง
คือตอนแรกคนก็สบประมาทนะว่าโอ้พรรคภูมิใจไทยจะเป็นฝ่ายค้านหรือแหมเป็นตลอดตั้งแต่ตั้งพรรคมาเป็นแต่ฝ่ายรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านจะเป็นหรืออะไรเลยเนี่ยนะ
อ่า
ผมก็บอกคุณเห็นไหมล่ะตอนนี้นะเขาค้านเต็มตัวแล้วก็ค้านแรงกว่าพรรคฝ่ายค้านเดิมด้วยซ้ำไปนะ
ก็ประชาชนเอาจริงๆ
พรรคประชาชนเนี่ยพรรคฝ่ายค้านหลักเนี่ยก็ยังเหยาะแยะเหยาะแยะที่จะค้านนะนะ
คุณใช้คำว่าหย่อแย่ในเน็ตเขาเรียกว่าหลอยถ้วยเออ
เออเอาเลยตัวโต้เหยาะแยะมากเออชกไม่เต็มหมัด
เออ ฮะ
เออแต่ว่าพอพรรคภูมิใจไทยปั๊บเนี่ยรอบแรกเห็นไหมคุณอนุทินพูดออกมาเลยเออคุณจะย้าย คุณจะล้างบางสิงห์สีน้ำเงิน
อ่า
คุณระวังก็แล้วกันอ่าระวังโดนหนึ่งห้าเจ็ดคุณก็ติดคุก สองคุณจะเล่นงานเขากระโดงที่ดินเขากระโดงอนุทินก็บอกว่าอ่าแล้วทำไมอันพายคุณไม่เล่นด้วยล่ะเออเล่นก็เล่นให้พร้อมกันดิใช่ไหมอ่าแล้วคุณอนุทินก็พูดถึงเรื่อง ไอ้ชายแดนอ่าค่ายอพยพก็บอกรัฐบาลไม่เห็นจะอุดหนุนอะไรเลย
อืม
เงินส่วนใหญ่ก็เป็นเงินบริจาคทั้งสิ้น
อืม
อ่าเลือกปฏิบัติด้วย
ฮะ
อ่าจังหวัดบุรีรัมย์ฐานเสียงของภูมิใจไทยเต็มๆเนี่ยคุณก็ไม่ได้ take action อะไรอะไรเงี้ย
อืม
สาสารพัดจนถึง ประกาศชัดเลยว่ารองประธานสภาคนที่หนึ่งถ้าเลือกนะ พรรคภูมิใจไทย ลงคะแนนให้กับทุกคนที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทย ประกาศคือหมายความว่าเอาจริงเอาจังกันไง
คือเขาฝ่ายค้านเต็มตัวเลยพูดง่ายๆอ่ะ
เต็มตัวเต็มตัวงานนี้เนี่ยผมว่าซัดเต็มเต็ม
คือคือลักษณะเนี้ยมันจะเข้าทาง ภูมิใจไทยเนี่ยเขาทำแบบเนี้ยประชาชนจะชอบไหมเพราะโหยหาฝ่ายค้านเต็มตัวมานานแล้วไงคุณเทพไทยเออ
ใช่ คือ เขาเรียกว่าพรรค ภูมิใจไทยเนี่ยค้านแบบฝ่ายค้านจริงๆนะฝ่ายค้านจริงๆใครจะบอกว่าฝ่ายค้านรุ่นเก่าออกก็แล้วแต่จะมองนะเออแต่ว่าผมก็คิดว่าอันอย่างเงี้ยเนี่ยฝ่ายค้านเขาเรียกค้านทุกเม็ดเก็บทุกประเด็น
แล้วหมัดหนักไหม
อะไรที่รัฐบาลเนี่ยทำ
หมัดหนักไหมถือว่าเขาลีลาท่าทางการออกหมัดหนักไหม
ก็โอเคนะเขาก็มีเขาก็มีมีเขาเรียกว่ามีคนที่จะประหมัดได้อ่ะ
อ่า
อ่าคนเขาอาจจะน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าก็มีอย่างน้อยก็สองสามคนละที่เห็นเห็นอยู่นะที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
อ่า อ่าทีนี้ตอนนี้ที่ร้อนที่สุดคือประเด็นเรื่องการย้ายผู้ว่าอุบล
ครับ
จู่ๆฟ้าผ่าแตกเลยอาทิตย์ที่แล้ว ทางภูมิใจไทยไล่มาตั้งแต่สมาชิกพรรคเขาอะนะจนมาถึงอดีตประธานรองประธานชื่ออะไรนะพลาดอน
อ่าพาราดอนแบต
อ่าบอกว่าเฮ้ยจังหวัดอุบลเนี่ย แทนที่จะรีบช่วยเหลือผู้ที่ถูกเขมรยิง
อืม
เบิกไปได้แค่เท่าไหร่
ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้าเอง
อืม
ธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยต่อสายให้ผู้ว่าอุบลคุยในสภาเอาวันนี้ก่อนนะ
อ่า
คุณก็เป็นอดีตสส
อ่า
ไอ้ทำแบบนี้นี่เขาทำได้ด้วยเหรอให้คนอื่นคุยในสภา
คือผมก็บอกแล้วว่า ถ้าหากว่าให้คนอื่นมาคุยในสภาได้นะ ยุคนี้นะและประธานอนุญาตนะ ผมคิดว่ามันไม่เหมาะสมคือถ้าประธานอนุญาตเนี่ยได้แต่ว่าถามว่าเหมาะสมหรือไม่มันไม่เหมาะสมถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาคนนอกโฟนอินเข้ามาเนี่ยนะถ้าทำได้นะ โอ้ปีห้าสามคุณไม่ต้องห่วงเลย ทักษิณโฟนอินเข้ามาในสภาแล้วยุ่งอภิปรายด้วยเออ
ยุเลยยุเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
เออมันไม่ได้มันไม่เหมาะสม
ก็เอาแต่นี่เป็นรัฐมนตรีเลยนะ
เออคุณพูดแล้วคนไม่น่าเชื่อคุณไม่น่าเชื่อถือหรือต้องให้ผู้ว่าโฟนอินเข้ามาเนี่ยแล้วคนเป็นประธานอนุญาตได้ได้ยังไงและสสฝ่ายค้านแล้วทำไมไม่ประท้วง
ผมว่าเขาก็คงประท้วงแหละแต่ว่าเสียงมันน้อยกว่าอะไรอย่างนี้เปล่า
ไม่ได้หรอกห้ามมันไม่ได้คือถ้าหากว่า จะโฟนอินเนี่ยนะ ผมว่าประธานสภาต้องเบรก ว่านี่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
คือเท่าที่ผมเข้าใจ
แค่เอาคลิปมาเปิดเนี่ยนะต้องขออนุญาตต้องตรวจสอบ
สภาเป็นที่พูดกันระหว่างสมาชิก
ใช่
ผู้ที่ได้รับฉันทามติจากประชาชนคุณเป็นตัวแทนถูกไหมแต่ห้ามเอาคนอื่นพูดเข้ามาในนี้
คือคนอื่นจะมาร่วมเป็นกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยเขาก็ให้ได้แต่ว่าต้องขออนุญาตเข้ามาแต่ไอ้ประเภทโฟนอินอนุญาตให้โฟนอินเข้ามาผมยังไม่เคยเห็นตั้งแต่ผมเป็นผู้แทนมายี่สิบปี
อ่า ฮะ อ่า อ่า ฮะทีนี้อาทิตย์ที่แล้วโฟนอิน
ใช่
อาทิตย์นี้ถูกย้ายเลยแล้วปรากฏว่ากลายเป็นวิวาทะกันหนักหน่วงมากระหว่างธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยเพื่อไทยมหาดไทยนะกับสองพี่น้องภราดรกรวีมองเหตุการณ์นี้ยังไงคุณเทพไทย
ครับ คือผมคิดว่ามันก็เป็นประเด็นที่มาค้างเก่ากันมาตั้งแต่คุณ อ่าคุณอิมนะ
ธีรรัตน์
ชื่อธีรัตน์เออผมจำชื่อจริงไม่ได้ชื่ออิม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 เอ่ออิมเนี่ยเอ่อ
อ่าชื่อเล่นชื่ออิม อ่า
ก็มายืนยันไงแล้วเอาเสียงของผู้ว่ามายืนยันในที่ประชุมไง วันนี้ ทั้งภราดรและกรวี เขาก็เอาคืนแล้วกรวีเนี่ยก็ประชุมกันมาที่การแต่เมื่อวานนะแล้วก็เชิญเข้ามานะมาชี้แจงนะและทางนี้ก็ยืนยันนะเออว่าไม่มีปัญหาเรื่องการเบิกจ่ายอะไรเงี้ยนะ
อืม ฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วนะพรรคภูมิใจไทยก่อติดมาเรื่องนี้มาโดยตลอดเพราะพื้นที่สี่จังหวัดริมชายแดนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของพรรคภูมิใจไทยด้วยไง
ครับ อืม
แล้วก็ที่มันน่าเกลียดก็คือว่าจังหวัดอื่นเนี่ยมันจ่ายกันสิบสี่ห้าสิบสี่ล้านสิบห้าล้านสิบหกล้านทั้งสิ้นไง
อ่าสุรินทร์จ่ายห้าสิบห้าล้าน
อ่า
ศรีสะเกษจ่ายสี่สิบหกล้านแต่อุบล
ห้าหมื่นห้า ผมว่าติ๊บนักร้องยังมากกว่าเมื่อไงเพราะไอ้เสียติ๊บนักร้องยังเยอะกว่าอีก
แต่ทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ธีรรัตน์เขาก็โต้วันนี้
ครับ
รัฐมนตรีอิ่มเขาบอกว่าเป็นความผิดของจังหวัดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่กรวีกับกับภราดรเนี่ยเขาบุกเข้าไปที่ Facebook ธีรรัตน์เลยนะคือเข้าไปในบ้านเขาเลยแล้วบอกว่าเป็นรัฐมนตรีอย่าให้ใครหลอกเดี๋ยวจะหาว่าโง่เง่าอะไรอย่างนี้โอ้โหซัดกันแบบ
อ่า อ่า คือซัดกันมาพอบอกว่าเป็นประเด็นทางการเมืองแล้วก็ลามปามไปบอกว่าอันนี้คือคนของพรรคภูมิใจไทย
จากผู้ว่าอำนาจเจริญ
มาอยู่จังหวัดอุบลเพราะพรรคภูมิใจไทยต้องรับผิดชอบด้วยเพราะ
อ่า เออเออ
เพราะส่งคนมาไง
เออคือคืองงอันนี้อันนี้คุยอ้างอย่างนี้ได้ด้วยเหรอไหนถามอดีตสส
แล้วผมว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย พรรคภูมิใจไทยต้องรับผิดชอบ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เพราะตั้งเองหมด
ก็ตั้งเองหมดแล้วก็คนของพรรคภูมิใจไทยทั้งนั้นถ้าพูดแบบนี้นะเออพรรคภูมิใจไทยทั้งนั้นคือก็ไม่ควรจะไปตอบเขาอย่างนี้นะรัฐมนตรีอิ่มนะ คือยังไงก็ต้องรับผิดชอบโอเคเราเป็นรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุมผู้ว่าเมื่อผู้ว่าทำไม่ดีก็โอเคก็พิจารณาไปลงโทษไป
อ่ะย้ายได้
ได้ได้แต่ไม่ใช่บอกว่าคนของคุณนะที่ผิดเพราะคุณนะคุณเป็นคนรับผิดชอบด้วยเพราะคุณตั้งเข้ามาอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะตายอ่ะถ้าพูดอย่างเงี้ย
อ่า
เออมันมันไม่มีเหตุผลไง
คือรัฐมนตรีควรจะบอกว่าเอาละการเบิกจ่ายมีปัญหาจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นขออนุญาตเอาคนอื่นเข้ามาเพื่อเร่งรัดการเบิกจ่ายให้ได้ผล
ใช่ก็ก็ปรับปรุงไปเออคือมันได้โอกาสที่ถ้าพูดจริงๆทางการเมืองเนี่ยนะมันเป็นโอกาสของพรรค
อ่าอ่า
เพื่อไทยอยู่แล้ว คือพรรคเพื่อไทยหาโอกาสที่จะล้างผู้ว่า เพื่อจะนับถอยหลังเตรียมการเลือกตั้งในจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าไม่กี่วันนี้อยู่แล้วไง นี่ได้โอกาสเลยแล้วไม่ใช่ว่านั้นนะ ผู้ว่าอุบลนะมีปัญหาแบบนี้ปั๊บนี่นะภูมิธรรมเนี่ยยิ้มเลย โละย้าย แล้วนี่แกยังพูดวันนี้แกพูดที่เมืองทองธานีแกบอกว่าในกระทรวงมหาดไทยมีผู้ว่าแก่ดำเยอะแยะ
คือคุณผู้ชมครับคนที่นั่งอยู่ข้างผมคนนี้เขาเป็นคนเปิดประเด็นเมื่อประมาณสองเดือนก่อนคนแรกว่า ผู้ว่าราชการทั้งหมดที่ขึ้นมา ช่วงปีเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งเกษียณเกินปีเจ็ดสิบทั้งนั้น
ครับ ถูกสิ้น
สอง ไม่ต้องผ่านจังหวัดใหญ่เลยอยากได้ใครเอาขึ้นมาหมดเป็นหมากของภูมิใจไทยเอาพูดกันอย่างนี้
ไม่ต้องใช่ ใช่ใช่ภูมิใจจัดระเบียบไว้นานแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้จังหวะของเพื่อไทยเลย
เพื่อไทยก็เอาคืนไงก
เออ็
คุณเห็นแล้วเนี่ยเขาเอาคืนสองกรมใหญ่ อันดับแรกล็อตแรกนะคือกรมการปกครอง กับกรมการปกครองท้องถิ่น
กรมที่กำการเลือกตั้งไว้ในมือ
คุมผู้คุมนายอำเภอลานอำเภอผู้ใหญ่กำนัน
นายอำเภอเออ เออ
อ่าแล้วก็กลุ่มท้องถิ่นก็คุมอบตอบจเทศบาล
เออเออ
อ่าวันนี้ก็จัดการอีก สองรอบอีกสองกรมอีกใช่ไหมอ่าเอากรมที่ดิน
ฮะ อันนี้อันนี้อันนี้กรมประโยชน์ตัวเองเลย
อ่าเอากรมที่ดินเอากรมป้องกันสาธารณภัย
เออ เออ
เห็นไหมจัดการหมด แล้วก็ค่อยๆจัดการก็ค่อยๆจัดการจัดระเบียบใหม่เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าอะไรรื้อนั่งร้านของพรรคภูมิใจไทยทั้งหมด มันก็เป็นโอกาสของ พรรคเพื่อไทยไง
คือถ้าพูดดีๆหาเหตุผลสวยๆคนก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าพรรคการเมืองมามันก็ต้องเอาคนของตัวเองถูกไหม
ก็ก็ต้องทำความเข้าใจนะว่าจริงๆไอ้ไอ้คนที่ถูกย้ายก็ก็ต้องทำใจอ่ะเพราะว่าบางคนก็ได้มาด้วยการเมืองไง
อ่า
และนี่การเมืองมาก็ย้ายคุณอ่ะ
ฮะ
คุณก็ต้องทำใจไง
ทีนี้คำถาม
เออมายังไงก็ต้องไปอย่างนั้นนะ
คำถามคุณผู้ชมคือเอาล่ะการเมืองไทยมันพลิกได้คำถามสุดท้ายนะเดี๋ยวมันก็ทะนุแต่ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยไม่ได้ทะเลาะกันจริงหรอกคุณเทพไทยแล้วกรวีพลาดอนกับธีรรัตน์เนี่ยซัดกันถึงขนาดมีคำนั้นคำนี้หลุดออกมาโมงเงี้ยแหละให้เขาหลอกเกิดสมมุติสองพรรคนี้มาจับมือกันคู่นี้เขาจะดีกันไหม
ออกนักการเมืองคุณไม่ต้องห่วงถ้าว่าผลประโยชน์ ตรงกันก็โอเคก็ไปกันได้จูบปากกันได้
ลืมไปว่าเคยด่ากัน
โถคุณดูพรรคประชาธิปัตย์กับทักษิณได้ยี่สิบกว่าปีแล้วใครมันจะคิดว่าจะมาจูบได้
พูดไปคุณ พูดไปน้ำตาคุณอย่าไหลนะ
เออ น้ำตาข้างบอดผมจะไหลอยู่ คือใครมันจะคิดว่าประชาธิปัตย์นะที่ทักษิณจะยุบพรรควันละสิบรอบ แล้วก็ประชาธิปัตย์ก็ไล่ระบอบทักษิณมายี่สิบปีและวันนี้มาจูบปากกันเฉยเป็นนั่งร้านให้กับระบอบทักษิณ
จูบปากไม่พอทำเรื่องที่ดินได้ด้วยเออ
เออ รับใช้เขาอีกแล้วพรรคภูมิใจไทยแหม่มันพื้นฐานมันมันจากผลประโยชน์นิยมเหมือนกันทั้งสองพรรค
อ่า
มันไม่ได้มีอุดมการณ์อะไรทั้งสองพรรคเพราะฉะนั้นเวลามันกลับมาร่วมรัฐบาลมันก็ดีกันได้คุณอย่าไปคิดอะไรมาก
อ่า อ่าเอาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมพักตรงนี้นิดเดียว แต่ยังไม่จบสภาไทยมีอะไรสนุกกว่านั้นเยอะเมื่อวานนี้รองประธานสภาคนใหม่ฉลาดขามช่วง
เบิกเลิก
เบิกฤกษ์สภาล่มรับรองประธานเลยนะครับและที่สำคัญ
ใช่
โป๊กเกอร์ครับโป๊กเกอร์ ไพ่โป๊กเกอร์ถูกกฎหมายแล้วเดี๋ยวมาฟังคุณเทพไทยกันตอนนี้ไปอยู่ดีกินดีโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ